สวัสดีครับอวยพรพาเที่ยวครับ วันนี้จะพาท่านมาวัดกำแพงแสนนะครับ เป็นวัดที่ หลวงปู่แผ้วนะครับปวโรท่านเคย อยู่ที่นี่มาก่อนนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปวัด ลางหมัน นะครับสภาพวัด นะครับ ก็จะแตกต่างกับวัดลางหมันนะครับผม วัดลางหมันก็จะ ค่อนข้างจะหรูหราแต่วัดนี้ก็สปายะเงียบๆดีนะครับผม จริงๆฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตอนนั้นเป็นกุฏิหลวงปู่นะครับ ผมเคยมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่ยัง อยู่ที่วัดนี่ครับปีสี่ฝ่า เดี๋ยววนวนมุมตึกฝั่งซ้าย นะครับ แต่ตอนนี้ท่านย้ายไปอยู่วัดลางหมัน ผมจะวนให้รถให้ดูทั่วๆ นี่จะเป็นสภาพของระฆัง นะครับแต่นี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงวัดกำแพงแสนนะครับ ก็มีแต่ผมเนี่ยจะขับพาไปดู นี่เป็นหอระฆัง ข้างหน้านี่ก็จะเป็นตู้ให้เช่าวัตถุมงคลของวัด เราหาที่จอดไปเดินเล่น ทางขวาน่าจะมีรูปหลวงพ่อหว่างนะครับ ซึ่งเป็น อาจารย์ของท่านนะครับ นี่ครับสภาพ ที่ปีตู้วัตถุมงคลไปเช่า ข้างหน้าจะเป็นหลวงพ่อหว่าง สวัสดีครับหลวงพี่ <laughs> ผ่านก็เลยแวะมา หลวงพี่จำผมได้เปล่า พี่เคยมาเช่าไปขี้เหล็กอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวนี้ราคาหลายตังค์นะเมื่อก่อนมาเช่าหมื่นสอง
เออ ผมก็แพงที่
เดี๋ยวนี้แพงหมดแล้วนะ
อืมราคามันของเก่าๆก็จะไม่มีแล้ว
วัดเป็นแต่ของเก่าหมดแล้ว เอ๊ะหลวงปู่ไปอยู่วัดลังหมันประมาณปีไหนอะหลวงพี่
ปีห้าหนึ่งที่ปิดท้าย
อ๋อปีห้าหนึ่งนะ
ปิดท้ายบูรณะโบสถ์นี้รุ่นนี้
พวกนี้นะ
เนี่ยบูรณะโบสถ์ที่ปิดท้ายที่ก่อนจะไปอยู่
มาถ่ายคลิปไปเรื่อย
ใช่
นี่ครับทำบุญเช่าอันนี้ไปถ่ายหลวงพ่อวางเนี่ยกะว่า
ไม่ไม่ใช่หลวงพ่อว่างเลยมั้ง เออถ้าหลวงว่างนะ
กะจะไปถ่ายหลวงพ่อวางเห็นหลวงพี่เดินมาไง
ผมว่าใช่
อุดหนุนหลวงพี่หน่อย
ออกคลิปหน่อยครูบาอาจารย์อีกที
อ่าเดี๋ยวผมก็มาถ่ายคลิปไปออก เหมือนกันแหละแต่คนตามยังไม่เยอะ
วัดประจำแสนนี้หลวงพ่อว่างครูบาอาจารย์ครูไพ่อีกที
อ่า
ใช่ป่ะต่อไปมัน
ผมยังมีรูปหล่อหลวงพ่อวางเลย
อ่า
สมัยก่อนมาเช่ายังมีอยู่เดี๋ยวนี้ไม่มีละ
ผมก็เก็บไปองค์
แล้ว
ว่าไม่มีตังค์จะปล่อยสักสามหมื่นก็ยังน่าจะไปได้นะ
ไม่รู้คนไม่ค่อยรู้จักกันมั้งหลวงพ่อวางรู้จักป่ะ
อ๋อไม่ไม่จริงๆแล้วถ้าคนเข้าใจนะมันจะเข้าถึง
มันจะรู้ไง
เออถ้าคนที่เปลือกนอกคือเดินผิดเพื่อนนี้มันจะไม่ได้เลย
แต่มันต้องระยะหนึ่ง
เออใช่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมากราบหลวงพ่อวางก่อน
แล้วก็ห้าไม่ได้แล้วปล่อยได้มีตังค์อย่างก็หมดอย่างก็ต้องพอห้าไม่ได้อีก
เนี่ยผมมีเช่าเก็บไปเรื่อยของพี่
เออก็ไม่ดีเนี่ย
องค์ไหนราคาย่อมเยา
ต่อไปราคาหมด
ฮะ
ห้าไม่ได้
หลวงพ่อหว่างนะครับ อาจารย์ของหลวงปู่แผ้วนะครับผม ผมก็มีรูปหล่ออยู่องค์หนึ่ง นะครับ หลวงปู่แผ้วเสก พอดีตะกี้เจอหลวงพี่ก็ไม่เคยถามชื่อท่านนะ ก็เลย เช่าบูชาวัตถุมงคลมาบางส่วน เป็นพระปิดตาตั้งแต่ปีห้ากว่าที่ท่านบอกห้าสี่ ห้าสิบ เช่าบูชาไป นี่สภาพบรรยากาศนะครับ ในวัด ของกำแพงแสนนี่ก็ร่มรื่น กำแพงแสนนี่ร่มรื่น นะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากอวยพรพาเที่ยว เฮ้ยหลวงพี่ขอถามอีกหน่อยนี่ถ้าปิดตานี่ออกปีไหนน้องพี่ รุ่นเนี้ย
ห้าสี่
ห้าสี่ชื่ออะไรนะชื่อรุ่นอะไรนะ
ปิดตาหาลา
อ๋อปีนั้นงั้นผมไปลาแล้วครับหลวงพี่ครับ
เดินก่อนท่านลุงลุงห้องไปแล้ว
ฮะ
ถ่ายรูปลงพ่อ
ถ่ายแล้วถ่ายหลวงลุงไปแล้ว ผมก็มีอยู่องค์หนึ่ง หลวงปู่แพ้วเสกแต่นานแล้ว
ก็ก็ ต่อไปมีราคา
อะไรครับพี่
เก็บให้ดี
ครับครับผม
เก้าห้ามันได้
มีราคาได้เอามาขาย ครับสภาพ ก็ได้ร่วมทำบุญหลวงพี่ไปนะครับ ได้พระปีห้าสี่ปิดตามหาลาภมายังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากอวยพรพาเที่ยวขอบคุณครับสวัสดีครับครับอวยพรพาเที่ยวนะครับตอนนี้เรา ก็แวะเช่าบูชาวัตถุมงคลของวัด กำแพงแสนแล้วเดี๋ยวเราจะแวะไป วัดลังหมันด้วย เดี๋ยวนี้วัตถุมงคลก็ส่วนใหญ่ก็ไปออกวัดลังหมันนะครับผม วัดกำแพงแสนก็จะมีแต่รุ่นเก่าๆก็จะมีแต่รุ่นเก่าๆนะครับ แต่รุ่นที่ดังที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงปู่แพ้วนี่ก็คือรุ่นนี้นะครับ ใบขี้เหล็กหลวง ใบใบขี้เหล็กไม่ใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กนะครับ รุ่นแรกเนี่ย สร้างชื่อเสียงเพราะว่าเกิดประสบการณ์มากมาย คนก็เลยเช่าบูชากันเยอะ คนก็เลยหานะครับ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์เดี๋ยวเราจะไปวัดลังหมันต่อนะครับก็ขอจบคลิปของวัดกำแพงแสนเท่านี้ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากอวยพรพาเที่ยวขอบคุณครับสวัสดีครับ